นะครับเนาะนะครับเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบหลังอุนะครับเนาะนี่ นะครับมีมา2องค์นะครับองค์แรกนะครับดูนะ องค์นี้นะครับมีสีผึ้งเขียวนะครับเนาะ นะครับ สวยงามนะครับเนาะ พระเนื้อหาสร้างปี05นะครับผมนะนี่ หลังอุนะ นี่นะครับเนาะ นะครับองค์ที่2ก็มาในเลี่ยมนะพี่นะเลี่ยมมานะครับ เนื้อหาเก่าเหมือนกันนะครับเนาะ นี่นะครับ หลังอูเหมือนกันนะ นี่นะครับผม หลังอู่เนี่ยนะครับเหมือนนะครับ เหมือนสมัยนั้นคงจะนิยมนะครับเนาะผมเห็นพวกนางพญาหลังอู่ที่เป็นของหลวงพ่อจงนะครับเพราะหลวงพ่อจงท่านก็เป็นเกจิยุค0กว่านะ250กว่านะครับเนาะ นะครับ นะครับเหมือนท่านมรณภาพใกล้ๆกันนะครับ หลวงพ่อทาบเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขออนุญาตนะท่านมรณภาพปีราวๆ08นะครับเนาะ นะครับท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่ทิมละหารไร่แต่ท่านมรณภาพก่อนนะ08แล้วหลวงพ่อจงก็มรณภาพ0กว่าเหมือนกันน่าจะ06 08เนี่ยนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับพระนางพญาหลังอู่เนี่ยของหลวงพ่อจงนะครับ น่าจะมีแบบ สมัยนั้นนะพี่นะครับ เป็นที่นิยมนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ